ขอวิธีดับทุกข์แล้วครับเผื่อ
เฮ้ยจะเอาอย่างนั้นเลยเหรอ
ครับจะได้เอาไปใช้ประโยชน์ครับเมื่อพ้นทุกข์ครับ
วิธีดับทุกข์ก็ต้องหาเหตุแห่งทุกข์นะสิ
ครับ
ต้องรู้เหตุมันเลยว่ามันทุกข์จากอะไร
ครับ
อย่างเราไปเหยียบน้ำนี่เราก็รู้ว่าเราเหยียบน้ำเหตุเพราะเราเข้าป่าไม่ใส่รองเท้าก็เหยียบน้ำก็เจ็บ นั่นคือทุกข์ นั่นทุกข์ภายนอก วิธีก็คือไม่ต้องก็ต้องใส่รองเท้าเวลาเข้าป่า ถ้าใส่รองเท้าไม่ประมาทก็คือใส่รองเท้าหนัง ไปเหยียบน้ำน้ำก็จะได้ไม่ทิ่มตีนนั่นคือเหตุ คือเราต้องสร้างเหตุ ถ้ารู้เหตุก็คือเราต้อง สร้างเหตุขึ้นมา ถ้าไม่เหยียบน้ำก็คือ ถ้าเรามาใส่รองเท้าก็คือการดับทุกข์ใช่ไหม มันก็ไม่เหยียบน้ำแล้วไม่เจ็บเท้า ก็นำวิธีดับก็คืออย่าดับงั้นแหละ เราต้องรู้เหตุมัน อยู่ๆเราจะไป ดับเลยมันไม่เหมือนดับไฟมันเป็นดับเพลิงนะ ถ้ารู้เหตุมันเรามันก็ดับลงไปเอง มันพูดยากนะแต่อยากรู้เหตุของทุกข์นี่
ครับ
เหมือนเราตอน ที่เราทุกข์มากๆเราไปหาครูบาอาจารย์เลยเราก็บอกว่า ครูบาอาจารย์ทำไมผมทุกข์จังเลยทำไงผมจะหายทุกข์ ท่านก็นั่งเลยยิ้ม ท่านพูดด้วยแล้วท่านก็ยิ้ม เราไม่รู้หรอกว่า การดับทุกข์นี่มันคืออะไรเราไม่รู้หรอก เราไม่มีรู้แต่ว่าทุกข์ ถ้าท่านบอกว่าต้องหาเหตุแห่งทุกข์เราก็หาแล้วมันก็ไม่มีนะแต่มันทุกข์ในใจเหมือน เหยียบน้ำแล้วก็ เหมือนแผลมันหุ้มนานเนาะไอ้น้ำอยู่ข้างในในเท้าแล้วก็มันเป็นหนอง เรามือลูบดูมันก็ไม่มีแผลใช่ไหมแต่มันมีความเจ็บปวดอยู่ข้างใน นั่นแหละคือทุกข์ ทุกข์ของเราที่ทุกข์จริงๆมันทุกข์แบบนั้นเลย แต่มันทุกข์อยู่ในใจนะไม่เปรียบอุปมาอุปไมยเฉยว่ามันทุกข์ลักษณะการทุกข์มันออกมารูปแบบนั้น นั่นแหละ ถ้าให้เราบอกว่า วิธีดับทุกข์ ก็ต้องรู้เหตุมันไงมันก็วกมาจะต้องรู้จักเหตุมัน เหตุมันคืออะไรอะไรมันเกิดจากขึ้นจากอะไร มันเป็นเพราะอะไรนะคือเหตุของทุกข์ แต่ทุกข์ของ ครูบาอาจารย์ที่ว่านี่คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนู่นนะ ทุกข์ อริยสัจสี่นู่นนะทุกข์ไม่ใช่ทุกข์แบบเหยียบน้ำเหยียบน้ำเหยียบไม้ ทุกข์ตรงนั้นมันต้องเห็นเกิดขึ้นจากใจแต่วิธีดับมันก็ต้องเห็นเหตุแห่งทุกข์ รู้ว่าทุกข์เกิดจากอะไรอะไรคือสาเหตุแห่งทุกข์ มันไม่เหมือนการเหยียบหนามนะทุกข์ตัวนั้นมันเกิดขึ้นมาในใจเลยมันทุกข์ แต่ต้องหาเหตุให้มัน ของเรานะเหตุของเราคือทุกข์จริงๆ เราก็เห็นเหตุแห่งทุกข์เหมือนกันนะตอนที่เราทุกข์เหตุ ง่ายนิดเดียวเองเหตุพอหาเจอแล้วคือกลัวไม่ได้บวช เห็นไหมเหตุของเราพอเอามาจริงๆมันอยู่ตื้นๆเองอยู่ข้างนอกเองเป็นคำตั้งใจของตัวเองนี่เรากลัวไม่ได้บวชกลัวตัวเองไม่ได้บวชกลัวแก่ เกินวัยอายุเยอะแล้วกลัวบวชไปแล้วไปภาวนาไม่ได้แล้วไปทำข้อวัดปฏิบัติกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ไม่ได้ นั่นแหละคือเหตุของเรา วิธีดับ ก็ต้อง มี ดับทุกข์นี่ก็คือคำว่าดับทุกข์นี่มันต้องมีศีล สมาธิ ปัญญา เห็นไหม ศีลกับสมาธิปัญญามันพอคล้องจองกันเมื่อไหร่แล้วก็ รวมกันเมื่อไหร่รวมกันเมื่อไหร่ ก็คือมันจะสามารถดับทุกข์ได้ มันจะอยู่มันจะมาดับเองไม่ได้นะ เราต้องมีศีลมี ภาวนา ภาวนาแล้วถึงจะมีสมาธิ มีสมาธิแล้วถึงจะมีปัญญาปัญญาถึงจะดับทุกข์ได้ ปัญญาโลกโลกไม่ได้อีกนะปัญญาของต้องปัญญา เป็นปัญญาที่เกิดขึ้นจากสมาธิ การภาวนาอย่างเดียวเท่านั้น ปัญญาพวกนั้นอย่าปัญญาโลกโลกปัญญา แบบอย่างบอกว่าผมกินเหล้าผมก็ยังมีสติอยู่นะอย่างเงี้ยปัญญาแบบนั้นไม่ได้ ปัญญาแบบ ผมเดินไปผม เดินตามคันนาเนี่ยผมก็มีสตินะผมไม่ตกคันนาเนี่ยมันสติอย่างนั้นไม่ได้การมีศีล มีสมาธิ มีภาวนาแล้วก็ภาวนาแล้วจะมีสมาธิ สมาธิเกิดถึงจะมี ปัญญาถึงจะเกิดปัญญาเกิดมีสติก็ตัดไป นั่นแหละมันปัญญาของ ศีลสมาธิปัญญามันจะเกิดขึ้นกับตอนนั้นแหละ มันต้องพ้องคล้องจองกันมันต้องทำให้พร้อมกัน เกิดขึ้นพร้อมกันนั่นคือวิธีนั่นคือฐานของการดับทุกข์และถ้าเห็นเหตุแห่งทุกข์ตอนนั้นตอนที่เรามีศีล มีสมาธิมีปัญญาแล้วมีสติ ควบไป ก็สามารถดับทุกข์ได้ อย่างอื่นไม่สามารถที่จะดับได้เลยถ้าไม่มีสมาธิไม่มีศีลไม่มีสติ นั่นแหละวิธีดับ มันต้องดับด้วย มีอยู่แค่นั้น อย่างอื่นเรามองไม่เห็นเพราะเราไม่เคยทำอย่างอื่นไง ภาวนาเราก็ไม่เคยเห็นอย่างอื่น ว่าจะดับทุกข์ได้ วิธีดับทุกข์ก็คือวิธีนั้นอย่างเดียว ทำยังไงจะมี สมาธิ ก็คือต้องภาวนา ถึงจะเกิดสมาธิภาวนาก็ต้องทำยังไงเราต้องรักษาศีลและภาวนาภาวนาถึงจะมีสมาธิ มีสมาธิ นั่นจะเกิดปัญญา ขณะที่เกิดปัญญาเรามีสติควบรู้ทัน เหตุที่เกิดขึ้น คือรู้ทันทุกข์ รู้เหตุแห่งทุกข์มันก็ดับลงแค่นั้นเอง